Brandname Challenge
เย้
โอเค มาดูกันว่า 2 คนนี้จะทายชื่อแบรนด์เนมได้ตรงกันหรือเปล่า
เต้นตื่นเต้น
ทุกอันตรงกันแน่นอน
แน่นอน
อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าถ้างั้น ตัวแรกตัว V 3 2 1
Van Cleef อ้าว
วาเลนติโน
เปล่า
ทุกอันตรงกันแน่นอน
แน่นอน
อ่ะ จบละ
ผิดตั้งแต่แรกแล้ว
เฮ้ย
ผิดตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนเรามันพลาดได้
ตัวที่ 2 นะ ตัว C 3 2 1
ชาแนลเฮ้
ชาแนล
เอ้ย
ยมา
ต่อเลยต่อเลยดีกว่า
ใจมาใจมาแล้วใจมาแล้วใจมาแล้ว
อีกตัวหนึ่ง ตัว B 3 2 1
มาเลซิก้า
Balenciaga
อีกตัวหนึ่งตัว L 3 2 1
Louis Vuitton
ลุยวิตตอง
อันนี้ต้องได้แล้วแหละ
เหมือนเตรียมกันมา พร้อมนะ ตัว G 3 2 1
จีวังชี
กุชิไอ
เฮ้ย
ทำไมไม่แบบว่า teleport ไปก่อน teleport ความคิดดิฉันไปที่พี่ลิฟเราจะได้ใจตรงกัน
ผิดผิดไม่
พร้อมนะ ตัวนี้ยากมาก บอกเลย
เฮ้ย
พร้อมหรือยัง
พร้อม
โอเค ตัว BNF 3 2 1
Bagnifique.Brandname ตอบไม่ทันชื่อร้านตอบสิพี่ลิฟ
Bagnifique.Brandname Bagnifique.Brandname
Bagnifique.Brandname
Bagnifique.Brandname ที่หนึ่งเท่านั้น
โอเค ตัวสุดท้ายดีกว่า จบๆเลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวยากสุด ตัวสุดท้าย BNF 3 2 1
Bagnifique.Brandname
Bagnifique.Brandname
อยู่แล้วมันต้องอยู่แล้วมันต้องอยู่แล้ว
อยู่แล้ว